ต่อเนื่องกันที่นครพนมค่ะ จังหวัดนครพนมมอบเงินเยียวยา หนึ่งแสน บาทนะคะ ช่วยเหลือครอบครัวแรงงานผู้เสียชีวิตจากเหตุตึกถล่มค่ะ นายปราชญาอุ่นเพชรวรากรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นผู้แทนกระทรวงมหาดไทย มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแผ่นดินไหวค่ะ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในเมียนมา เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งแรงสั่นสะเทือนค่ะ ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง จนอาคารก่อสร้างสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.แห่งใหม่ในกรุงเทพมหานครพังถล่มลงมานะคะ เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากค่ะ
ค่ะเหตุการณ์ดังกล่าวจังหวัดนครพนมค่ะได้ตรวจสอบแล้วว่าพบมีผู้สูญหายเสียชีวิตได้รับการยืนยันพบศพจำนวนสามรายค่ะรายที่หนึ่งคือนายบุญรอดโอทาตะวงอายุสามสิบสามปีแรงงานบ้านคำสว่างตำบลวังตามัวอำเภอเมืองนครพนมค่ะซึ่งครอบครัวผู้เสียชีวิตได้รับเงินช่วยเหลือจำนวน หนึ่งแสน บาทแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะแล้วก็รายที่สองนะคะผู้เสียชีวิตคือนายจักริดศิลารักษ์อายุ สิบแปด ปีแรงงานบ้านคำสว่างหมู่ที่หกตำบลวังตามัวอำเภอเมืองนครพนมซึ่งวันนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้ทำการมอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทให้กับนายสาครศิลารักษ์บิดาของนายจักริดผู้เสียชีวิตส่วนผู้เสียชีวิตรายที่สามค่ะคือนายเอกชัยอินทรักษ์อายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นแรงงานชาวตำบลสามผงอำเภอศรีสงครามค่ะซึ่งจังหวัดนะคะได้รวบรวมส่งเอกสารไปยังกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะเพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็รอการพิจารณาอนุมัติต่อไปค่ะ
ค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียแล้วก็
ค่ะ
ให้กำลังใจนะคะ